สวัสดีค่ะ ดิฉันนภาพรพิมละมาศนะคะ เป็นทนายความ ปัจจุบันนะคะก็รู้จัก FOL เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ปัญหาสุขภาพของดิฉันก็คือนะคะมีปัญหาโรคอ้วน และก็ใช้ FOL มา ใช้เวลานะคะ 2 ปีเศษๆน้ำหนักตัวจาก 98 กิโลเหลือ 82 กิโลหายไป 16 กิโล แต่วันนี้อยากมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่า ในขณะที่ดิฉันมีปัญหาเรื่องโรคอ้วน คุณแม่ของดิฉันก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ตอนนี้คุณแม่อายุ 92 ปี คุณแม่ชื่อคุณยายคำพันธ์พิมละมาศนะคะ คุณยายอายุตอนนั้น 91 ปีนะคะ คุณยายมีปัญหาสุขภาพคือ 1 เป็นโรคหัวใจโต 2 เป็นกรดไหลย้อน 3 เป็นโรคกระเพาะ แล้วก็ข้อ 4 ก็คือเป็นโรคความดัน ทุกครั้งที่ไปหาหมอนะคะ ก็เดือนละ 3-4 ครั้งไปหาหมอแต่ละโรคแต่ละการเจ็บป่วยนะคะ คุณหมอก็จะให้ยามาทานนะคะโรค ลดความดันโรคหัวใจโตนะคะกรดไหลย้อนโรคกระเพาะ คุณยายต้องกินยาเยอะมากนะคะ ผลปรากฏว่าสิ่งที่คุณยายได้รับก็คือร่างกายของคุณยายบวมนะคะ แล้วก็บวมยานะคะ ผิวพรรณนะคะ หน้าตาก็เหมือนยิ่งทานยาไปเท่าไหร่นะคะ ร่างกายก็ยิ่งผิดปกติมากขึ้น โชคดีนะคะ มีคุณลุงจรจากประเทศแคนาดามาแนะนำให้ดิฉันรู้จักสินค้า FOL ตัวนี้นะคะ หรือน้ำพุแห่งชีวิตนี้ ดิฉันก็เลยตัดสินใจเอา FOL ให้คุณยายทาน ผลปรากฏว่าใช้เวลา 2 ปีนะคะ ปัจจุบันนี้ตั้งแต่คุณยายรับประทาน FOL มา คุณยายไม่ต้องไปหาหมอค่ะ ตอนนั้นที่ตัดสินใจให้คุณยายรับประทาน FOL เพราะว่า ป่วยนะคะ ติดโควิดด้วย แล้วก็ คุณหมอไม่ให้อยู่โรงพยาบาลแล้ว คุณหมอให้ มาอยู่ที่บ้านนะคะ กินก็ตายไม่กินก็ตาย ตัดสินใจให้คุณยายรับประทานนะคะ ผลปรากฏว่าคุณยาย แข็งแรงกลับมาแข็งแรง แล้วก็ยิ่งแข็งแรงยิ่งกว่าเก่า ปัจจุบันนี้นะคะ คุณยายไม่ต้องกินยาลดความดัน ไม่ต้องกินยาเบาหวาน ไม่ต้องกินยากรดไหลย้อน และก็ไม่กินยากระเพาะ การปวดเนื้อปวดตัวนะคะ คุณยายก็หายไป คุณยายก็กลับมาปกติดี ปัจจุบันที่คุณยายก็กลับมาสวยใสวัยนะคน 92 ปีแต่แข็งแรงมาก ขอบคุณ FOL ขอบคุณ น้ำพุแห่งชีวิตนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะแบ่งปันแค่นี้สวัสดีค่ะ